การสร้างรายได้ในแอป TikTok อีกหนึ่งช่องทาง คือการร่วมงานกับศิลปินนะคะ เพราะปกติเราสร้างรายได้จาก TikTok คือการปักตะกร้าเป็นนายหน้านะคะ ส่วนวิธีนี้นะคะเหล่าครีเอเตอร์อย่าลืมตรวจเช็คดูโปรไฟล์ของเราด้วยนะคะ มีหัวข้อนี้หรือเปล่ามาดูวิธีทำกันค่ะ วันนี้หยกจะมาแนะนำวิธีสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทางในแอป TikTok นะคะ คือการร่วมงานกับศิลปินนะคะ ก่อนที่เราจะใช้หัวข้อนี้ได้นะคะ เราต้องผ่านเกณฑ์ Marketplace บนแอป TikTok ก่อนนะคะ วิธีใช้งานนะคะ กดเข้าไปที่แอป TikTok ให้เราอยู่หน้าหลักของโปรไฟล์เราแบบนี้นะคะ เราจะเห็นหัวข้อ TikTok Studio ให้เราแตะเข้าไป หลังจากที่เรากดเข้าไปที่ TikTok Studio แล้วให้เราเลื่อนลงไปด้านล่าง จะเห็นโปรแกรมการสร้างรายได้นะคะ ให้เราไปที่ร่วมงานกับศิลปินหัวข้อที่ 2 ที่เป็นรูปตัวโน้ตเพลงแล้วแตะเข้าไป เราจะเห็นศิลปินที่เราจะร่วมงานนะคะ มีเพลงไหนบ้างนะคะ เราเลื่อนดูรายละเอียดก่อนได้นะคะ เลื่อนดูก่อนว่าวันนี้มีเพลงไหนบ้างนะคะ หลังจากนั้นให้เราเลือกดูรายละเอียดค่ะ แตะเข้าไป ถ้าเราต้องการอยากจะลองดูเพลงนี้ว่าเขาให้ทำอะไรบ้างนะคะ รายละเอียดก็คือเลื่อนดูด้านล่าง ข้อกำหนดก็คือการลิปซิงค์นะคะ การลิปซิงค์ข้อกำหนดเนื้อหาอื่นๆ ก็คือต้องมีตัวเราอยู่ในวิดีโอนั้นนะคะ ให้เราทำตามหัวข้อที่เขาขึ้นให้ตามนี้เลย หรือต้องการอยากจะเปิดดูวิดีโอที่คนใน TikTok เล่นกันเขาทำกันอย่างไรบ้างนะคะ เราก็เปิดดูตัวอย่างของเขาก่อนได้นะคะ หลังจากนั้นก็กดสร้างวิดีโอแล้วกดส่งออกไปนะคะสำหรับรายได้จะได้อย่างไรนะคะ ให้เราดูตรงนี้ คุณสามารถรับเนี่ยค่ะ ตรงที่เป็นตัวโน้ตสีแดงแตะเข้าไปดูได้เลย รายละเอียดเกี่ยวกับรางวัลนะคะ ก็คือตามนี้ อยู่ที่ยอดวิวของเราเอง อยู่ที่ยอดวิวการรับชมวิดีโอที่เราถ่ายทอดลงไปค่ะ ของหยกเองนะคะ ลองมาแล้วนะคะ ประมาณ 1-2 อาทิตย์เนาะไปดูรายละเอียดนะคะ ของหยกที่หยกทำได้นะคะ ซึ่งเราส่งไปก่อนผ่านไม่ผ่านอยู่ที่ระบบอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเราทำถูกต้องตามเกณฑ์ก็ส่วนใหญ่ก็จะผ่าน ไปดูที่บัญชีค่ะ อันนี้รายได้ประมาณที่หยกทำได้นะคะ ประมาณ 3 รายการเนาะรายการไหนไม่ผ่านก็จะไม่ได้รับรายได้นะคะ ส่วนรายการไหนผ่านแล้วก็จะได้รายได้ตามนี้นะคะ แตะเข้าไป แตะเข้าไปดูก่อนได้ว่าเราผ่านอันไหนมาบ้างนะคะนี่ค่ะ ในส่วนที่หยกทำผ่านนะคะ ก็คือจะได้รางวัลประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมตรวจเช็คดูด้วยนะคะ ว่าตัวเองผ่านเกณฑ์ Creator Marketplace หรือยัง ก็เข้าไปร่วมงานกับศิลปินได้ค่ะ ก่อนที่จะโพสต์วิดีโอลงไป อย่าลืมตรวจเช็ครายละเอียดในแคมเปญให้ดีนะคะ เพราะว่าแต่ละแคมเปญจะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเราทำตรงตามเกณฑ์เราถึงจะสร้างรายได้ได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ